ตามหลักสูตรแล้วก็ ไปหยิบเนื้อหามา ที่นักเรียนจะต้องมาจด แบบฝึกหัดลงสมุดเนาะ เราก็จะเซฟเวลาของเราในการฝึกเขาได้เยอะขึ้น ติดเองก็ช้าค่ะ ให้เขามาถึงแล้วก็ ให้เขาได้เรียนเลย วิธีนี้ก็จะเป็นการลดภาระให้นักเรียน วิชาที่ ไม่มีในหนังสือ ครูก็จะไปดูตามหลักสูตรแล้วก็ ไปหยิบเนื้อหามา ติดเองก็ช้าค่ะ ให้เขามาถึงแล้วก็ ให้เขาได้เรียนเลย ให้ตรง ตัวนี้จะเป็นเอกสารวิชาเพิ่มเติมค่ะ ที่นักเรียนจะต้องมาจด แบบฝึกหัดลงสมุดเนาะ เราก็จะเซฟเวลาของเราในการฝึกเขาได้เยอะขึ้น ให้กับนักเรียนค่ะ คุณครูทุกท่านก็จะประมาณ เล่ม ด้านในก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าจะให้นักเรียนนี้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ กิจกรรมในแต่วิชาที่ ไม่มีในหนังสือ ครูก็จะไปดูตามหลักสูตรแล้วก็ ไปหยิบเนื้อหามา ให้กับนักเรียนค่ะ คุณครูทุกท่านก็จะประมาณ สีแดง ติดเองก็ช้าค่ะ ให้เขามาถึงแล้วก็ ให้เขาได้เรียนเลย ให้กับนักเรียนค่ะ คุณครูทุกท่านก็จะประมาณชั้นเป็นขั้นตอนสุดท้าย ว้าว เหนียวมากขาดเลยอะ เล่ม ด้านในก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าจะให้นักเรียนนี้ ถ้าเรามัวแต่ให้เขาจดเนี่ยมันก็จะช้า เขาก็จะไม่ได้ฝึก เวลาก็จะหายไป วิธีนี้ก็จะเป็นการลดภาระให้นักเรียน ก็จะประมาณนี้ค่ะ กิจกรรมในแต่ละเล่ม ด้านในก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าจะให้นักเรียนสานเป็นขั้นตอนสุดท้าย ว้าว เหนียวมากขาดเลยอะในชั่วโมงว่างครูทำอะไร พอปริ้นเอกสารเสร็จก็จะมาเข้าเล่มนะคะ เข้าเล่มเสร็จเรียบร้อยก็ มาติดกับการ จดเป็นส่วนใหญ่ อ๋อ นี่ก็จะไปติดเองก็ช้าค่ะ ให้เขามาถึงแล้วก็ ให้เขาได้เรียนเลย ที่นักเรียนจะต้องมาจด แบบฝึกหัดลงสมุดเนาะ เราก็จะเซฟเวลาของเราในการฝึกเขาได้เยอะขึ้นสานเป็นขั้นตอนสุดท้าย ว้าว เหนียวมากขาดเลยอะกับการ จดเป็นส่วนใหญ่ อ๋อ นี่ก็จะสานเป็นขั้นตอนสุดท้าย ว้าว เหนียวมากขาดเลยอะเล่ม ด้านในก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าจะให้นักเรียน ให้กับนักเรียนค่ะ คุณครูทุกท่านก็จะประมาณ เล่ม ด้านในก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าจะให้นักเรียน สวัสดีค่ะ เตรียมเอกสารการสอนให้นักเรียนค่ะ รูทีนประจำวันมาดูว่าหนึ่งเล่ม ด้านในก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าจะให้นักเรียน วิชาที่ไม่มีในหนังสือ ครูก็จะไปดูตามหลักสูตรแล้วก็ไปหยิบเนื้อหามา ในชั่วโมงว่างครูทำอะไร พอปริ้นเอกสารเสร็จก็จะมาเข้าเล่มนะคะ เข้าเล่มเสร็จเรียบร้อยก็มาติดเป็นอีกหนึ่งชั่วโมงว่างที่เตรียมการสอนกับการจดเป็นส่วนใหญ่อ๋อ นี่ก็จะเป็นสีแดง เหนียวมากเลย ให้ตรง ถ้าเรามัวแต่ให้เขาจดเนี่ยมันก็จะช้า เขาก็จะไม่ได้ฝึก เวลาก็จะหายเป็นเล่ม ด้านในก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าจะให้นักเรียนนี้ให้ตรงกับการจดเป็นส่วนใหญ่อ๋อ นี่ก็จะเป็นในชั่วโมงว่างครูทำอะไร พอปริ้นเอกสารเสร็จก็จะมาเข้าเล่มนะคะ เข้าเล่มเสร็จเรียบร้อยก็มาติดเองก็ช้าค่ะ ให้เขามาถึงแล้วก็ให้เขาได้เรียนเลย ที่นักเรียนจะต้องมาจดแบบฝึกหัดลงสมุดเนาะ เราก็จะเซฟเวลาของเราในการฝึกเขาได้เยอะขึ้น สันเป็นขั้นตอนสุดท้าย ว้าว เหนียวมากขาดเลยอ่ะ นี้ ติดเองก็ช้าค่ะ ให้เขามาถึงแล้วก็ให้เขาได้เรียนเลย ในชั่วโมงว่างครูทำอะไร พอปริ้นเอกสารเสร็จก็จะมาเข้าเล่มนะคะ เข้าเล่มเสร็จเรียบร้อยก็